ข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของอ่าเที่ยงคืนวันนี้กันครับ ว่าจะมีข่าวอะไร น่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ อะไรยังไง H ทู H ทีมชาติไทย U ยี่สิบสาม ปีปะทะกับทีมชาติมาเลเซียในค่ำคืนวันพรุ่งนี้โดยกันนี้ความเคลื่อนไหวก่อนทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด U ยี่สิบสาม ปีภายใต้การนำทัพของโค้ชวังธวัชชัยดรงอ่องตระกุลเตรียมที่จะลงสนามแมตช์ชี้ชะตาพบกับทีมชาติมาเลเซียในการแข่งขันฟุตบอล U ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกนัดสุดท้ายในวันพรุ่งนี้วันที่ เก้า กันยายนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง บี จี Sport และก็ True Vision Now โดยทีมชาติไทย U ยี่สิบสาม ปีอยู่ในกลุ่ม F ร่วมสายกับมาเลเซีย เลบานอน และก็มองโกเลีย โดยการนี้มาเปิดสถิติ H ทู H ทีมชาติไทย U ยี่สิบสาม ปีพบกับทีมชาติมาเลเซียกันสักหน่อยนะครับ โดยสี่ครั้งที่พบกันทีมชาติไทยไม่เคยแพ้ด้วยการไปชนะไปที่สามเสมอไปหนึ่งนะฮะ วันที่ สิบสอง กันยายน ปี สองพันยี่สิบสาม ทีมชาติไทยชนะทีมชาติมาเลเซียไปหนึ่งต่อศูนย์ วันที่ ห้า มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสอง ทีมชาติไทยชนะทีมชาติมาเลเซียไป สามต่อศูนย์ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทีมชาติไทยเสมอทีมชาติมาเลเซีย ศูนย์ต่อศูนย์ และวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันสิบเจ็ด ทีมชาติไทยชนะทีมชาติมาเลเซียไป สามต่อศูนย์ ในครั้งนี้นั่นเองนะ ก็ถือว่าฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทย เชียร์ไม่เลิก เชียร์ทีมชาติไทย U ยี่สิบสาม ปีในครั้งนี้กันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้เรามาดูคอมเมนต์อาเซียนมองต่างหลังเข็นทีมชาติไทยดวลทีมชาติอิรักท็อปอันดับที่ ห้าสิบแปด ของโลกในครั้งนี้ โดยกันนี้พ่ายกับทีมชาติอิรักท็อปอันดับที่ ห้าสิบแปด ของโลกไปอย่างสุดเดือด ศูนย์ต่อหนึ่ง ศึกฟุตบอลคิงส์คัพ สองพันยี่สิบห้า ณ สนามกรีบบัว จังหวัดกาญจนบุรีส่งผลให้ทีมชาติไทยคว้ารองแชมป์คิงส์คัพ สองพันยี่สิบห้า ไปครอง โดยงานนี้เรามาดูคอมเมนต์อาเซียนมองต่างกันสักหน่อยนะครับ หลังเห็นทีมชาติไทยดวลทีมชาติอิรักท็อปอันดับที่ ห้าสิบแปด ของโลก เริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันก่อนก็แล้วกัน โดยงานนี้ทีมชาติไทยเล่นด้วยความมุ่งมั่นสูงมาก ทำให้อิรักเจองานยากจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาอิรักอยู่อันดับที่ ห้าสิบแปด ของโลก แต่ว่าไทยพิสูจน์แล้วว่าไม่ได้ห่างชั้นเลยในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา ถ้าไทยจบสกอร์คมกว่านี้ ผลการแข่งขันอาจจะไม่ได้ออกมาเป็นแบบนี้ในครั้งนี้ก็เป็นได้ คอมเมนต์ต่อมา ผมเคารพในหัวใจนักสู้ของทีมชาติไทย พวกเขาสู้จนวินาทีสุดท้าย คอมเมนต์ต่อมา ชนาธิปสงกรสินลงสนามแล้วทำให้เกมเปลี่ยน อิรักต้องถอยไปตั้งรับลึกในครั้งนี้นะ คอมเมนต์ต่อมา เกมนี้พิสูจน์แล้วว่าไทยกำลังเข้าใกล้ทีมแนวหน้าของเอเชียมากยิ่งขึ้นในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาหวังว่าเราจะชนะอิรักในช่วงนัดต่อไปในครั้งนี้ให้จงได้นะจากแฟนบอลอินโดนีเซียคอมเมนต์ต่อมาอิรักมีอันดับโลกแต่ว่าไทยมีหัวใจนักสู้คอมเมนต์ต่อมาสำหรับผมแล้วไทยไม่ได้ดูเป็นรองเลยพวกเขาเล่นได้ทัดเทียมกับอิรักจากแฟนบอลมาเลเซียคอมเมนต์ต่อมาอยากจะเชื่อนะว่าทีมท็อปอันดับที่ห้าสิบแปดของโลกอย่างอิรักต้องมาตั้งรับทีมไทยคอมเมนต์ต่อมาอาเซียนคงภูมิใจทีมไทยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาแม้จะแพ้แต่ไทยก็แสดงให้เห็นแล้วว่าสามารถสู้กับทีมที่แข็งแกร่งกว่าในครั้งนี้ได้ คอมเมนต์ต่อมาผมคิดว่าไทยมีศักยภาพที่จะติดท็อปสิบของเอเชียในไม่ช้าคอมเมนต์ต่อมาผมแปลกใจเป็นอย่างมากว่าอิรักไม่ได้เหนือกว่าอย่างที่คาดการณ์กันเอาไว้คอมเมนต์ต่อมาเกมรับและก็เกมการเล่นเป็นทีมอของไทยแข็งแกร่งมากในตอนนี้เป็นอย่างมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาเกมนี้ไทยได้แสดงให้เห็นหรือให้อิรักเห็นว่าฟุตบอลอาเซียนแข็งแกร่งกว่าที่คิดจากแฟนบอลอินโดนีเซียในครั้งนี้เป็นว่างานนี้นะผมเรียกว่าทางด้านของอิรักนะฮะยังกลัวพ่ายแพ้ทีมชาติไทยเลยจะต้องยอมทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้เกิดการแข่งขันที่ทีมของเขาเป็นฝ่ายชนะนั่นเองครับคอมเมนต์ก็เรียกว่าถล่มทลายเลยก็ว่าได้ที่มีความคิดเห็นไปเป็นทางเดียวกันกับทีมชาติไทยในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงชมช็อตกัปตันทีมชาติไทยพาเบอร์สิบเก้าอิรักทัวร์เสื้อแทบขาดพี่แกก็เอาชนาธิปไม่อยู่เหมือนกันนะเรียกว่าหนึ่งช็อตที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากและสร้างความฮือฮาไปทั้งสนามกับช็อตเมสซี่เจชนาธิปสงกรสินนรุกกัปตันทีมชาติไทยที่พาแข้งเบอร์สิบเก้าทีมชาติอิรักท็อปอันดับที่ห้าสิบแปดของโลกทัวร์หนึ่งรอบนะฮะแต่ก็ยังคงแย่งบอลจากชนาธิปไม่ได้สุดท้ายดึงเสื้อชนาธิปแทบขาดแต่ก็ยังคงไม่สามารถแย่งบอลจากชนาธิปได้โดยเกมนี้หลังจากที่มาสดาอิชิตัดสินใจเปลี่ยนชนาธิปลงสนามช่วงเริ่มครึ่งหลังก็ลงไปป่วนแนวรับของทีมชาติอิรักอย่างหนักโดยชนาธิปป่วนหนักจนกระทั่งเบอร์สิบทนไม่ไหวเก็บอารมณ์ไม่อยู่เล่นนอกเกมช่วงท้ายเกมซะอย่างนั้น เป็นว่างานนี้นะผมเรียกว่าหมุนติ้วๆนะฮะกับทางด้านของฝั่งชนาธิปสงกรสินแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มีคนที่อดทนไม่ไหวเล่นนอกเกมใส่ชนาธิปจนสร้างความฮือฮาในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงกุนซือทีมชาติไต้หวันได้เปิดเผยหลังพาทีมแพ้ยับเยินต่ออินโดไปศูนย์ต่อหกในครั้งนี้นะโดยทางด้านของหวงเชอหมิงกุนซือทีมชาติไต้หวันได้กล่าวหลังนำลูกทีมบุกพ่ายอินโดนีเซียไปศูนย์ต่อหกในเกมอุ่นเครื่องตามช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ เมื่อวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมาก่อนที่จะมีคิวดวลกับทีมชาติไทยศึกเอเชียนคัพสองพันยี่สิบเจ็ดรอบคัดเลือกในช่วงเดือนตุลาคมนี้โดยกุนซือในวัยห้าสิบสามปีของทัพบลูวิงเปิดเผยบอกว่าเกมนี้อินโดเพรสชิ่งใส่เรานั้นหนักมากพวกเขามีวิธีการเล่นที่เป็นระบบเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามทำงานให้หนักขึ้นและก็พัฒนาตนเองต่อไปในครั้งนี้ โดยกันนี้ทางด้านของฝั่งอินโดนีเซียเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากและผมเองก็ไม่คิดว่าจะมีโอกาสนะฮะในการเข้าสู่รอบสุดท้าย ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก สูงเลยทีเดียว ซึ่งงานนี้เกมนี้เราก็โดนแรงกดดันนะฮะจากกองเชียร์ของอินโดนีเซียในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย โดยงานนี้การพ่ายแพ้ย่อยยับของทางด้านของฝั่งเราในเกมเกมนี้ เกิดจากการเตรียมตัวที่ไม่เพียงพอ เราได้ซ้อมประมาณ ห้าถึงหก วัน ประกอบกับมีผู้เล่นท้องถิ่นเป็นส่วนใหญ่ แต่ผมเชื่อว่าประสบการณ์จากเกมเกมนี้เป็นผลดีของทีมในการพัฒนาในแมตช์ต่อๆไป หวงเฉิงหมิงก็ได้กล่าวปิดท้าย ส่วนสถานการณ์ในตารางคะแนนศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกรุ๊ปดีของไต้หวัน แข่ง สอง นัดแพ้รวดนะฮะ ยังคงไม่มีแต้มรั้งอันดับสุดท้ายของกลุ่มที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยสำหรับทีมชาติไต้หวันเองเตรียมจะออกไปเยือนทีมชาติไทยในเกมนัดที่สามในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกรุ๊ปดีวันที่ เก้า ตุลาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที จากนั้นจะกลับมา เปิดรังรับมือกับทางด้านของทีมชาติไทยในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ ก็เป็นได้ว่างานนี้ก็ขอให้ไทยนะผมชนะทั้งไปและกลับแล้วก็แล้วกันครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงกุนซือทีมชาติมาเลเซียอายุ ยี่สิบสาม ปี เผยความพร้อมก่อนจะลงไปดวลกับเจ้าภาพไทยในวันพรุ่งนี้ โดยกันนี้นาฟูซีซาอินกุนซือทีมชาติมาเลเซีย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ในศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกกลุ่ม F นัดสุดท้ายคืนวันพรุ่งนี้ สถานการณ์ล่าสุดของทัพเสือเหลือง ยู ยี่สิบสาม ปีรั้งอันดับที่ สาม ของกลุ่ม แข่ง สอง นัดชนะไป หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง มีทั้งหมด สาม แต้ม หากต้องการลุ้นเข้าสู่รอบสุดท้ายจะต้องชนะทีมชาติไทยให้ได้สถานเดียวเท่านั้น และก็ไปลุ้นเลบานอนไม่ชนะมองโกเลีย ด้วยมาเลเซียถึงจะเข้าป้ายเป็นแชมป์กลุ่มนี้ ส่วนด้านนาฟูซีซาอินกุนซือมาเลเซีย ยู ยี่สิบสาม ปี เปิดเผยก่อนเจอกับทีมไทยบอกว่าเกมที่แล้วเราได้สามแต้ม ทำให้สถานการณ์จากที่ตึงเครียดในเกมแรกที่เราแพ้เลบานอนศูนย์ต่อหนึ่งก็กลับมามีความหวังกันอีกครั้ง ผมภูมิใจในตัวลูกทีมทุกคนที่มีการชนะมองโกเลียไปเจ็ดต่อศูนย์ ทำให้เรานั้นยังคงได้ลุ้นในรอบสุดท้าย ผมเชื่อว่าลูกทีมทุกคนมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น ก่อนเกมเจอกับทีมชาติไทยในแมตช์สุดท้าย แน่นอนว่าการเจอกับทีมชาติไทยจะเป็นเกมที่ยากลำบาก แต่ว่าเรานั้นต้องเตรียมความพร้อมที่ดีที่สุดในการรับมือกับพวกเขา ซาอิดได้กล่าวปิดท้ายสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยในวันพรุ่งนี้จะเป็นศึกรอบชิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกกลุ่ม F นัดที่ สาม วันที่ เก้า กันยายน เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามธรรมศาสตร์สเตเดียม ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง YouTube บี จี Sport และก็ True Vision Now นะ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิ สไตล์ประจำวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ